คุณเคยสงสัยไหมครับว่าการดื่มเหล้าหรือเบียร์สักแก้วสองแก้วทุกวันมันดีหรือไม่ดีกับสุขภาพของเรากันแน่ หลายคนบอกว่าดื่มไวน์แดงทุกวันดีต่อหัวใจบางคนก็บอกว่าเบียร์ช่วยให้นอนหลับสบายแต่ความจริงแล้ว การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันนั้น มันส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนอายุ 60 ปีขึ้นไปอย่างเรา ซึ่งร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยหนุ่มสาววันนี้เราจะมาคุยกันถึงความจริงที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ผมรู้ว่าหลายท่านที่ดูวิดีโอนี้อยู่อาจจะมีนิสัยดื่มเหล้าหรือเบียร์เป็นประจำบางคนอาจจะดื่มเพราะชอบรสชาติบางคนดื่มเพื่อผ่อนคลาย หรือดื่ม เพราะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำมานาน จนเคยชินแต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายของเราก็เปลี่ยนไปและวิธีที่ร่างกายจัดการกับแอลกอฮอล์ก็เปลี่ยนไปด้วยครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันนั้นมันส่งผลกระทบอย่างไรต่อสุขภาพของคนวัยเราบ้าง และที่สำคัญคือเราจะมาหาคำตอบกันว่ามันยืดอายุหรือลดอายุกันแน่ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มที่เรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดกันมานานว่าดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อย ทุกวันดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องไวน์แดงที่คนบอกกันว่าดีต่อหัวใจ ความจริงก็คืองานวิจัยในอดีตบางชิ้น เคยบอกว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เล็กน้อย มีอายุยืนกว่าคนที่ไม่ดื่มเลยแต่งานวิจัยใหม่ๆ ที่ทำมาในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมานั้น เริ่มเปิดเผยความจริงที่แตกต่างออกไปครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่างานวิจัยเก่าๆเหล่านั้นมีปัญหาในการเปรียบเทียบ เพราะพวกเขาเอาคนที่ดื่มนิดหน่อยไปเปรียบเทียบกับคนที่เลิกดื่ม ซึ่งหลายคนเลิก เพราะมีปัญหาสุขภาพอยู่ แล้วไม่ใช่เปรียบเทียบกับคนที่ไม่เคยดื่มมาก่อนเลย เมื่อนักวิจัยปรับปรุงวิธีการศึกษาใหม่ ผลที่ได้ก็ชัดเจนขึ้นว่า แม้แต่การดื่มเพียงเล็กน้อยทุกวัน ก็ยังมีความเสี่ยงต่อสุขภาพอยู่ดีครับ องค์การอนามัยโลกได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนในปี 2023 ว่า ไม่มีระดับการดื่มแอลกอฮอล์ใด ๆ เลยที่ปลอดภัย ต่อสุขภาพอย่างสมบูรณ์ ซึ่งนี่เป็นข้อมูลที่หลายคนอาจจะตกใจ เพราะเราคุ้นเคยกับการได้ยินว่าดื่มนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรือแม้แต่ว่าดีต่อสุขภาพด้วยซ้ำแต่ความจริง ก็คือแอลกอฮอล์นั้นเป็นสารพิษต่อร่างกายของเรา และเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราก็จัดการกับสารพิษนี้ได้ยากขึ้น เรื่อยๆ ตับของเราทำงาน ช้าลงไตก็กรองสารได้ไม่ดีเท่าเดิม และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเมื่อเราอายุมากขึ้น น้ำในร่างกายของเราก็มีน้อยลงซึ่ง หมายความว่าเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณเท่าเดิมระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของเราก็จะสูงขึ้นกว่าตอนที่เราอายุน้อยกว่านี้ครับ มาดูกันต่อว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันนั้น ส่งผลต่อสมองของเราอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะเมื่ออายุมากขึ้น เราต้องการดูแลสมองให้ทำงานได้ดีที่สุด เพื่อจะได้มีความจำที่ดีคิดหาเหตุผลได้ชัดเจน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขการศึกษาวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันแม้จะเป็นแค่1แก้วหรือ2แก้ว ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสมองมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความจำและการคิดแอลกอฮอล์ทำให้เซลล์สมองตาย และเมื่อเราอายุมากขึ้นแล้ว ร่างกายของเราสร้างเซลล์สมองใหม่ได้ยากลงนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราดื่มเราก็กำลังทำลายสมองของเราไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ยังมีผลต่อคุณภาพการนอนของเราอีกด้วยหลายคนคิดว่าดื่มเหล้าช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ซึ่งมันจริงครับเราอาจจะหลับเร็วขึ้นแต่คุณภาพการนอนกลับแย่ลงแอลกอฮอล์ทำให้เรานอนไม่สนิท ไม่ได้เข้าสู่ช่วงการนอนหลับลึกที่สมองและร่างกายต้องการเพื่อพักผ่อนอย่างเต็มที่ ผลก็คือเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เรารู้สึกเหนื่อยล้าไม่กระปรี้กระเปร่า และในระยะยาวแล้ว การนอนไม่มีคุณภาพนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราได้ครับการนอนหลับที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนวัยเรา เพราะมันช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีและช่วยให้สมองจัดระเบียบความทรงจำต่างๆที่เราได้รับในแต่ละวัน ต่อมาเป็นเรื่องของหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญมากเมื่ออายุมากขึ้น การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันนั้นส่งผลต่อหัวใจและหลอดเลือดของเราอย่างไรคำตอบก็คือมันไม่ได้ดีอย่างที่หลายคนคิดครับแม้ว่าจะมีการพูดถึงเรื่องของไวน์แดงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระแต่ความจริงก็คือผลเสียจากแอลกอฮอล์นั้นมากกว่าผลดีจากสารดีๆที่มีอยู่ในไวน์การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองแอลกอฮอล์ยังทำให้ระดับไขมันในเลือดเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ และที่เป็นอันตรายต่อหลอดเลือดและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือแอลกอฮอล์ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ซึ่งสำหรับคนวัยเราที่หัวใจอาจจะไม่แข็งแรงเท่าสมัยหนุ่มสาวแล้วนี่ก็เป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้ามครับ การศึกษาวิจัยขนาดใหญ่ที่ติดตามผู้คนนับหมื่นคนเป็นเวลาหลายปี พบว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มเลยแม้จะเป็นการดื่ม ในปริมาณเล็กน้อยก็ตามและความเสี่ยงนี้ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นเพราะหัวใจและหลอดเลือดของเราก็มีความเสื่อมไปตามอายุอยู่แล้วการเติมแอลกอฮอล์เข้าไปทุกวันก็เหมือนกับการเติมภาระให้กับหัวใจที่กำลังอ่อนแอแรงอยู่แล้วนั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องของตับซึ่งเป็นอวัยวะที่ต้องทำงานหนักที่สุด ในการจัดการกับแอลกอฮอล์ตับของเราทำหน้าที่กรองสารพิษต่างๆออกจากร่างกายรวมถึงแอลกอฮอล์ด้วยแต่เมื่อเราดื่มทุกวันตับก็ต้องทำงานหนักทุกวันไม่มีเวลาพักผ่อนและซ่อมแซมตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปตับก็เริ่มเกิดความเสียหายขึ้นครับในระยะแรกอาจจะเป็นแค่ไขมันสะสมในตับซึ่งหลายคนไม่รู้สึกตัวเพราะไม่มีอาการแสดงที่ชัดเจน แต่ถ้าเรายังดื่มต่อไปเรื่อยๆตับก็จะเริ่มอักเสบ และในที่สุดอาจจะกลายเป็นตับแข็งได้ซึ่งเป็นสภาวะที่รักษายากและอันตรายมาก สิ่งที่น่ากังวลก็คือเมื่ออายุมากขึ้นตับของเราก็ทำงานช้าลงและมีประสิทธิภาพลดลงซึ่งหมายความว่าแอลกอฮอล์จะอยู่ในร่างกายของเรานานขึ้นและทำความเสียหายได้มากขึ้นนอกจากนี้หลายคนวัยเราก็มีโรคประจำตัวและต้องกินยาหลายชนิดการดื่มแอลกอฮอล์ในขณะที่กินยาอาจจะมีปฏิกิริยาอันตรายได้เพราะตับต้องทำงานทั้งกรองแอลกอฮอล์และจัดการกับยาในเวลาเดียวกันซึ่งอาจจะทำให้ยาออกฤทธิ์มากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือแม้แต่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากแต่มักถูกมองข้าม ก็คือความเสี่ยงต่อการล้ม และบาดเจ็บเมื่ออายุมากขึ้น การทรงตัวของเราก็ไม่ดีเท่าเดิมกระดูกก็เปราะขึ้นกล้ามเนื้อก็อ่อนแอลง และการฟื้นตัวจากการบาดเจ็บก็ช้าลงการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เราเดินเซทรงตัวไม่ดีและตัดสินใจได้ไม่ดี ซึ่งทำให้เราเสี่ยงต่อการล้มมากขึ้นสำหรับคนวัยเราการล้มไม่ใช่เรื่องเล็กครับล้มครั้งหนึ่ง อาจจะทำให้กระดูกสะโพกหักกระดูกขาหักหรือบาดเจ็บที่ศีรษะได้ ซึ่งอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนานหลายเดือน หรือแย่กว่านั้น ก็คืออาจจะทำให้เราพิการหรือเสียชีวิต ไปได้ การศึกษาวิจัยพบว่าคนสูงอายุที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำมีอัตราการล้ม และบาดเจ็บสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง2 เท่า และที่น่าห่วงก็คือหลายครั้งการล้มเกิดขึ้นที่บ้านของเราเองเช่น ตอนกลางคืนที่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำหรือตอนลงบันไดในบ้าน ซึ่งถ้าเรามีแอลกอฮอล์ในร่างกายแม้จะเป็นเพียงเล็กน้อย จากการดื่มในตอนเย็นก็อาจจะทำให้เราเดินไม่มั่นคง และล้มได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมาเป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นระบบป้องกันโรคของร่างกายเราเมื่ออายุมากขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็อ่อนแอลงตามธรรมชาติอยู่แล้วทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายขึ้นป่วยบ่อยขึ้น และฟื้นตัวช้าลงการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันยิ่งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงไปอีกแอลกอฮอล์รบกวนการทำงานของเม็ดเลือดขาวที่มีหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรค และยังทำให้ระบบต่างๆในร่างกายที่ช่วยป้องกันโรคทำงานได้ไม่เต็มที่ผลก็คือเราจะติดหวัดง่ายขึ้นป่วยบ่อยขึ้น และอาจจะมีโรคร้ายแรงมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีโรคระบาดหรือโรคไข้หวัดใหญ่คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำก็มีความเสี่ยงสูง ที่จะติดเชื้อและมีอาการรุนแรงกว่าคนที่ไม่ดื่ม การศึกษาพบว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มีโอกาสเป็นปอดบวมสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง 3 เท่า และมีโอกาสที่จะฟื้นตัวช้ากว่าด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่เราควรจะพิจารณาเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์อย่างจริงจังครับ มาดูกันต่อที่เรื่องของมะเร็ง ซึ่งเป็นโรคที่หลายคนกลัวและต้องการหลีกเลี่ยงข่าวร้าย ก็คือแอลกอฮอล์เป็นสารก่อมะเร็ง ที่ได้รับการยืนยันแล้วครับการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหลายชนิด รวมถึงมะเร็งตับมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งเต้านมมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งปาก ซึ่งความเสี่ยงนี้เพิ่มขึ้นตามปริมาณและระยะเวลาที่เราดื่มแม้จะเป็นการดื่มเพียงเล็กน้อยทุกวันก็ยังเพิ่มความเสี่ยงได้และเมื่อเรามีอายุมากขึ้นความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งก็สูงขึ้น ตามไปด้วยการเพิ่มแอลกอฮอล์เข้าไปในชีวิตประจำวันจึงเท 5 กับการเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงนี้อีกชั้นหนึ่ง สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือแม้แต่การดื่มไวน์แดงที่หลายคนคิดว่าดีต่อสุขภาพก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งได้เช่นกัน เพราะมันก็มีแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นแม้ว่าไวน์จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อสุขภาพบ้างแต่ผลเสียจากแอลกอฮอล์ก็มากกว่าผลดีจากสารเหล่านั้นมากครับ ถ้าเราต้องการสารต้านอนุมูลอิสระ เราสามารถหาได้จากผลไม้ผักหรือน้ำผลไม้แทนซึ่งจะปลอดภัยกว่าและดีต่อสุขภาพกว่ามากๆ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของน้ำหนัก และโภชนาการแอลกอฮอล์มีแคลอรี่สูงมาก แต่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเลยเราเรียกมันว่าแคลอรี่เปล่าๆครับ เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันเราก็กำลังใส่แคลอรี่เข้าไปในร่างกาย โดยไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังกระตุ้นความอยากอาหารทำให้เรากินมากเกินไปโดยเฉพาะอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นของทอดของเค็มหรือของหวานผลก็คือน้ำหนักของเราก็เพิ่มขึ้น และพอน้ำหนักเพิ่มปัญหาสุขภาพต่างๆ ก็ตามมาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจ สำหรับคนวัยเราที่ต้องการรักษาสุขภาพให้ดีและอยากมีน้ำหนักที่เหมาะสม การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันก็เป็นอุปสรรคใหญ่ครับ นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังขัดขวางการดูดซึมวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ที่ร่างกายต้องการ โดยเฉพาะวิตามิน B วิตามิน D และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับคนวัยเราการขาดสารอาหารเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายมีพลังงานน้อยกล้ามเนื้ออ่อนแอและกระดูกเปราะบาง มาคุยกันต่อเรื่องสุขภาพจิตและอารมณ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้สุขภาพกายหลายคนดื่มเหล้าเพื่อคลายเครียด หรือเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นแต่ความจริง ก็คือแอลกอฮอล์เป็นสารกดประสาทครับ มันทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราวในช่วงแรกที่ดื่มแต่ หลังจากนั้นไม่นานก็จะทำให้อารมณ์แย่ลงรู้สึกเศร้าวิตกกังวล หรือหงุดหงิดง่ายการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันในระยะยาวยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลเรื้อรัง สำหรับคนวัยเราที่อาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเกษียณ อายุการสูญเสียคนที่รัก หรือปัญหาสุขภาพอารมณ์ และสุขภาพจิตก็มีความสำคัญมากๆครับ การดื่มแอลกอฮอล์เพื่อหนีปัญหาหรือเพื่อปลอบใจตัวเองนั้น ไม่เพียงแต่ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่ยังทำให้ปัญหาแย่ลงไปอีก มันทำให้เราคิดไม่ชัดตัดสินใจไม่ดีและจัดการกับความรู้สึกต่างๆ ได้ไม่ดี การศึกษาพบว่าคนสูงอายุที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำมีอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้าสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มมาก และที่น่าเป็นห่วงก็คือภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุมักจะไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม เพราะหลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของการแก่ตัว ซึ่งไม่ใช่ครับความเศร้า และการไม่มีความสุขไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการแก่ชรา และการดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปัญหานี้แย่ลง อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันอาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูง และคนที่เรารัก โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวมัน อาจจะทำให้เราขี้หงุดหงิดง่ายขึ้น พูดจาไม่รู้เรื่องบางครั้งหรือไม่สนใจคนรอบข้างเท่าที่ควรครอบครัวของเราอาจจะกังวลเกี่ยวกับนิสัยการดื่มของเราแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าเราจะโกรธและในระยะยาวแล้วสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำร้ายความสัมพันธ์ที่มีค่าในชีวิตของเราได้ครับ สุดท้ายแล้วเราต้องถามตัวเองว่าเป้าหมายของเราในชีวิต ช่วงนี้คืออะไรเราต้องการมีสุขภาพที่ดีมีชีวิตที่มีคุณภาพใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอย่างมีความสุขและอยากมีอายุยืนเพื่อจะได้เห็นหลานๆเติบโตขึ้นถ้านี่คือสิ่งที่เราต้องการการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันก็ขัดแย้งกับเป้าหมายเหล่านี้ทั้งหมดครับข้อมูลจากงานวิจัยชี้ชัดว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันแม้จะเป็นปริมาณเล็กน้อยก็ลดอายุขัยของเราเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงต่างๆทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงและทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ ตอนนี้ท่านที่กำลังฟังอยู่อาจจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว ผมควรจะทำอย่างไรดีถ้าผมดื่มมานานหลายสิบปีแล้ว การหยุดดื่มตอนนี้มันยังมีประโยชน์อีกไหมคำตอบก็คือมีประโยชน์มากๆเลยครับไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มดูแลสุขภาพร่างกายของเรามีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์แม้ว่า เราจะดื่มมาหลายสิบปีถ้าเราหยุดดื่มวันนี้ร่างกายของเราก็จะเริ่มฟื้นตัวทันทีตับจะเริ่มซ่อมแซมตัวเองภายในไม่กี่สัปดาห์ความดันโลหิต จะลดลงการนอนหลับจะดีขึ้นอารมณ์จะดีขึ้นและในระยะยาวแล้วความเสี่ยงต่อโรคต่างๆก็จะลด ดันลงเรื่อยๆการเลิกดื่มไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนิสัยที่ทำมานานหลายปีแต่มันก็เป็นไปได้แน่นอนเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนถ้าเราดื่มทุกวันก็อาจจะเริ่มจากการลดวันที่ดื่มลงก่อนเช่นดื่มแค่สัปดาห์ละ3วันแล้วค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดดื่มเลยหรือถ้าเรารู้สึกว่าการลดทีละน้อยไม่ได้ผล การหยุดดื่มเลยทีเดียวก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่ก็ต้องระวังอาการถอนยาถ้าเราดื่มมามาก และนานมากควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเลิกดื่มอย่างกระทันหันครับ หาสิ่งอื่นมาทำแทนการดื่มถ้าเราเคยดื่มเพราะเหงาหรือเบื่อก็ลองหากิจกรรมอื่นๆมาทำเช่นออกกำลังกายเดินอ่านหนังสือดูหนังหรือเรียนอะไรใหม่ๆ ถ้าเราเคยดื่มเพื่อคลายเครียดก็ลองหาวิธีอื่นในการผ่อนคลายเช่นทำสมาธิฝึกหายใจลึกๆฟังเพลงหรือทำสิ่งที่เราชอบและทำให้เราผ่อนคลายบอกกับครอบครัวและเพื่อนสนิทเกี่ยวกับการตัดสินใจของเราเขาจะได้ช่วยเหลือและสนับสนุนเราและเมื่อเราบอกคนอื่นมันก็จะทำให้เรามุ่งมั่นที่จะทำตามเป้าหมายมากขึ้นด้วยครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเกินกว่าที่จะทำคนเดียวอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือมีโปรแกรมต่างๆมากมายที่ช่วยคนเลิกเหล้าเลิกเบียร์มีกลุ่มสนับสนุนที่ผู้คนที่เคยประสบปัญหาเดียวกันมาช่วยเหลือกันและมีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่พร้อมจะให้คำแนะนำไม่มีอะไรน่าอายเลยที่จะขอความช่วยเหลือมันแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความตั้งใจจริงที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองครับ นอกจากนี้เราควรจะหาข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบของแอลกอฮอล์ต่อสุขภาพมากขึ้น ยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่เราก็จะเข้าใจมากขึ้นเท่านั้นว่าทำไมการหยุดดื่มจึงสำคัญและมันก็จะช่วยให้เราตั้งมั่นในการตัดสินใจของเรามากขึ้นลองจดบันทึกว่า เราดื่มเมื่อไหร่ดื่มเท่าไหร่และรู้สึกอย่างไรก่อนและหลังดื่มมันจะช่วยให้เราเห็นรูปแบบและเข้าใจตัวเองมากขึ้นและเมื่อเราเริ่มลดหรือหยุดดื่มก็ลองจดว่าสุขภาพของเราดีขึ้นอย่างไรบ้างเช่นนอนหลับดีขึ้นมีพลังงานมากขึ้นอารมณ์ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงจูงใจให้เราทำต่อไปครับ เราต้องเตือนตัวเองเสมอว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อตัวเราเองเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เพื่อชีวิตที่มีคุณภาพ และเพื่อจะได้ใช้เวลากับคนที่เรารักได้นานๆทุกวันที่เราไม่ดื่มก็คือชัยชนะครั้งหนึ่งทุกสัปดาห์ที่ผ่านไปร่างกายของเราก็ฟื้นตัวมากขึ้นและทุกเดือนที่ผ่านไปเราก็ยิ่งเข้าใกล้เป้าหมายของการมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอย่าท้อแท้ถ้ามีบางครั้งที่เราทำพลาดและดื่มไปนิดหน่อยสิ่งสำคัญคือลุกขึ้นมาและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งความล้มเหลวชั่วคราวไม่ได้หมายความว่า เราล้มเหลวตลอดไปมันเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้น หนครับ คิดถึงสิ่งที่เราจะได้รับเมื่อเราหยุดดื่ม หรือลดการดื่มลงเราจะมีพลังงานมากขึ้น จะรู้สึกสดชื่นในตอนเช้าจะคิดได้ชัดเจนขึ้นน้ำหนัก อาจจะลดลงผิวพรรณอาจจะสดใสขึ้น เราจะนอนหลับสนิทขึ้นตื่นมาแล้วรู้สึก พร้อมที่จะทำอะไรต่างๆ เราจะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น และมั่นคงขึ้นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอาจจะดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะมีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น และมีสุขภาพที่ดีกว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนมีค่ามากกว่าความสุขชั่วคราวที่ได้จากการดื่มแอลกอฮอล์หลายเท่าตัวครับ ผมอยากให้ท่านลองนึกภาพตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าเรายังคงดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันต่อไปเราจะอยู่ในสภาพอย่างไรสุขภาพของเราจะเป็นอย่างไร เราจะทำกิจกรรมที่เรารักได้เหมือนเดิมไหม เราจะมีพลังที่จะเล่นกับหลานๆหรือไปเที่ยวกับคนที่เรารักได้ไหม หรือเราจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรักษาโรคต่างๆ ที่เกิดจากการดื่มแล้วลองนึกภาพอีกแบบหนึ่งถ้าเราตัดสินใจหยุดดื่ม หรือลดการดื่มลงอย่างมาก ตั้งแต่วันนี้ในอีก 5 ปีข้างหน้า เราจะมีสุขภาพที่ดีมีพลังกระปรี้กระเปร่าทำในสิ่งที่เรารักได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขกับชีวิต การเลือกอยู่ที่เราครับ จำไว้เสมอว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องของการไม่ป่วย แต่เป็นเรื่องของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีการมีพลัง ที่จะทำในสิ่งที่เรารักการมีความสุขกับคนรอบข้าง และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่การดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันขัดขวางสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด มันค่อยๆทำลายสุขภาพของเราทีละนิดจนกระทั่งวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า เรามีปัญหาสุขภาพมากมายและบางทีก็อาจจะสายเกินไปที่จะแก้ไข แต่ถ้าเราตัดสินใจวันนี้เราก็ยังมีเวลาที่จะปรับปรุง และมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ ผมหวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้จะช่วยให้ท่านเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เกี่ยวกับผลกระทบของการดื่มแอลกอฮอล์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนวัยเราที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ความจริงก็คือแอลกอฮอล์ไม่ได้ทำให้เรามีอายุยืนขึ้น แต่กลับทำให้อายุสั้นลง และคุณภาพชีวิตแย่ลงการหยุดดื่ม หรือลดการดื่มลงอย่างมาก เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้เพื่อสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่หรือดื่มมานานแค่ไหนการเริ่มต้นใหม่ ก็ยังไม่สายเกินไปครับ ผมอยากให้ท่านลองคิดดูว่าถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ในชีวิต เราจะสูญเสียอะไรไปบ้าง และเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ในความเห็นของผมสิ่งที่เราจะได้กลับมานั้นมีค่ามากกว่าสิ่งที่เราจะสูญเสียไปหลายเท่า เราจะได้สุขภาพที่ดีจิตใจที่แจ่มใสความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และชีวิตที่มีคุณภาพสิ่งเหล่านี้คือสิ่ง ที่ไม่มีเงินซื้อได้และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราครับ ผมขอให้ท่านที่กำลังฟังอยู่นี้ลองถามตัวเองว่าชีวิตที่เหลืออยู่ท่าน อยากจะใช้มันอย่างไร ท่านอยากจะมีสุขภาพที่ดีมีความสุขใช้เวลากับคนที่รักทำในสิ่งที่ชอบ และมีชีวิตที่มีคุณค่าหรือท่านอยากจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการป่วยไข้เข้าออกโรงพยาบาลและต่อสู้กับโรคต่างๆ ที่อาจจะป้องกันได้คำตอบน่าจะชัดเจนครับ และหนทางสู่ชีวิตที่มีคุณภาพนั้นก็เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในแต่ละวันรวม ถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ลองเขียนความคิดเห็น หรือแบ่งปันประสบการณ์ของท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างท่านเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์และผลกระทบต่อสุขภาพบ้างไหม หรือท่านเคยพยายามลดหรือเลิกดื่มไหม และผลเป็นอย่างไรการแบ่งปันประสบการณ์ของท่านอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายเดียวกันได้ครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าข้อมูลในวิดีโอนี้มีประโยชน์ ผมขอเชิญชวนให้ท่านกดไลค์เพื่อสนับสนุนช่องของเรา และอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และการดูแลตัวเองสำหรับคนวัยเราอย่างต่อเนื่องการดูแลสุขภาพเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้และเราจะอยู่เคียงข้างท่านในเส้นทางนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อความถึงทุกท่านว่าไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าท่านจะเคยทำอะไรมาในอดีตวันนี้คือวันใหม่ที่เราสามารถเริ่มต้นได้เราสามารถเลือกที่จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเลือกที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นและเลือกที่จะมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นการหยุดดื่ม หรือลดการดื่มแอลกอฮอล์เป็นก้าวสำคัญหนึ่งในเส้นทางนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันเป็นไปได้แน่นอนและมันคุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอนครับจำไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราทำทุกวันจะสะสมกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิตของ เงาได้เริ่มต้นจากวันนี้เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆหนึ่งอย่างและท่านจะเห็นว่าชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันครับ